ว่า ทหารมีไว้ ทำไม คำตอบไม่ใช่แค่ลมปาก แต่คือเลือดที่ไหลในหัวใจ เหงื่อรดลงดิน เลือดหลั่งไหล เพื่อธงไตรรงค์โบกไสว ไม่เคยถอย ทหารมีไว้เพื่อตายแทนคนไทยยืนอยู่แนวหน้าไม่เคยหวั่นไหว แม้ต้องเจ็บแม้ต้องสู้จนหมดลม เราคือกำแพงเหล็กกล้าปกป้องทุกชีวิตในแผ่นดิน ทหารมีไว้ ทำไม มีไว้เพื่อสู้ มีไว้เพื่อยืนมีไว้เพื่อคุ้มครองแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้ว ตราบลม หายใจสุดท้ายเรา ไม่ถอย แล้วพรรคการเมืองมึง ล่ะ มีไว้เพื่ออะไร ไม่จำเป็นต้องมีพวกมึง ประเทศไทย ก็ยืนหยัดอยู่ได้ ได้แต่แย่งเก้าอี้กับผลประโยชน์ตัวเองกูเกิดมาหลายสิบปีก็ไม่เห็นจะพัฒนา มีแต่กัดกันเหมือนมาในสภา งั้นลาออกไปซะ มีไว้แต่ทหารกล้า ก็พอ ทหารมีไว้เพื่อตายแทนคนไทย ยืนอยู่แนวหน้าไม่เคยหวั่นไหว แม้ต้องเจ็บ แม้ต้องสู้จนหมดลม เราคือกำแพงเหล็กกล้าปกป้องทุกชีวิตในแผ่นดิน ถ้าใครถามอีกที ทหารมีไว้ทำไม จงมองไปที่แผ่นดินนี้ แล้วตอบดังๆว่า เพื่อปกป้องประเทศไทย ไม่ให้นักการเมืองอย่างพวกมึงมาทำลาย
ฟันเนี่ยสะอาดชัวร์แต่ส่วนอื่น
ผู้นำมีศัตรูของชาติ เป็นคุณอา แม่ทัพทหารกล้า ถูกตาหน้าว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม ทหารขาดเพราะโดนระเบิดกลางสมรภูมิ ผู้นำไม่ฟ้องศัตรู กลับจะฟ้องประชาชนที่คิดตรงข้ามตน แม่ทัพทำงานเพื่อชาติ หมดอายุราชการก็ไม่ต่ออ้างระเบียบ ผู้ว่าทำผิดพลาด เขาข้างต่างชาติกลับแต่ได้สิทธิ์ต่อยาว คนดีหมดโอกาส คนผิดกลับได้นั่งบนเก้าอี้ นี่หรือคือความยุติธรรมของบ้านเมือ นี่คือประเทศอะไร ฟังแล้วคุณไหม ช่วยตอบที แล้วคอมเมนต์ให้ด้วย ว่าควรทำอย่างไร กับผู้นำประเทศนี้ ฝ่ายค้านไม่ประณามผู้นำที่ทำผิด แต่มาเสนอหน้าวิจารณ์ทหารกล้าที่รักษาชาติ เพราะกลัวตัวเองจะหมดอำนาจในวันข้างหน้า เมื่อกองทัพยังยืนยันยิ่งทำให้การเมืองสั่นไหว นี่คือประเทศอะไร ฟังแล้วคุณไหม ช่วยตอบที แล้วคอมเมนต์ให้ด้วย ว่าควรทำอย่างไร กับผู้นำประเทศนี้ บ้านเมืองร้องไห้แต่เสียงประชาชนยังดังไม่ถึงฟ้า ความจริงถูกซ่อน ความผิดกลับได้รางวัล คำถามยังค้างคาในใจทุกคน แผ่นดินนี้จะอยู่รอดหรือพังพินาศขึ้นอยู่กับประชาชนจะเลือกเดิน นี่คือประเทศอะไร ฟังแล้วคุณไหม ช่วยตอบที แล้วคอมเมนต์ให้ด้วย ว่าควรทำอย่างไร กับผู้นำประเทศนี้
สวัสดีนะคะ
บ้านเมืองร้องไห้ แต่เสียงประชาชนยังดังไม่ถึงฟ้า
สวัสดีนะคะ
เมื่อ
สวัสดี FC ช่องกาแฟดำ ชาแนล Black Coffee News ทุกท่านนะคะ มาล่ามาเลดมาโรยนะ มาตอนฝนโปรยๆทุกทีเลยจ้านะ สวัสดี FC ช่องกาแฟดำ ชาแนล Black Coffee News นะ ทุกทุกท่านนะ สวัสดีคุณแมวดำคุณชายไร้นะ แล้วก็ 38 ล้านท่านอย่าลืมดี กดปุ่มขวามือ 3 จุดนะนะ กดไปแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะ จะได้เปิดการมองเห็น เพราะเมื่อคืนไม่ย้ำอ่ะ หลุด มันหลุดไปใช่ไหมมันหมุนไปก็มันก็จะ2 ชั่วโมงละ ก็เลยไม่ได้ขึ้นต่อเนาะ เพราะว่าพอยอดไลค์ไม่ถึง100 200เห็นไหม ดูสิ ยอดมันจะลดวูบเลย มันเป็นอย่างนั้นระบบเนาะ YouTube ก็หมดแล้วนะคะ สินค้าโปรนาทีทองนะ วันนี้ก็มีปกติ ก็นะฮะ เมื่อกี้ดูตกใจเลยนะ มือปืนโหดเหี้ยมมากเลย ยิงโป้งเดียวดับ อินฟลูเอนเซอร์อเมริกาเหรอวะ อะไรชาลีเคิร์กเหรอ โอ้ยไม่ได้ตามข่าวเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ ก็วันนี้ตามหน้าปกอะเนาะ คือเขาด่ากันทั้งประเทศอะไอ้เรื่องเปิดด่านปิดด่านอะไรอย่างเงี้ย มันเดี๋ยวจะมาพูดรายละเอียดกันเนาะ มันก็เถียงกันข้างคูๆอะไรเงี้ย แล้วก็ คือถ้าเปิดก็พลาดอะ ระดับประชาชนทั่วไปที่เขามอง ประชาชนอย่างเราเรามองนะ แล้วก็ระดับผู้นำเก่าๆ ระดับแม่ทัพเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็แอดตัดคลิปไม่ทันน่ะ จริงๆแอดมีข่าวอันนี้มา มีรูปมีอะไร มันตัดคลิปไม่ทัน มันถ้าตัดแล้วมันก็จะไม่ได้มาไลฟ์ สรุปแล้วไอ้ข่าวไอ้เสกไปเล่นคอนเสิร์ตอ่ะ อัพไม่ได้หรอก เพราะว่าเผลอไปลบต้นฉบับ มันก็ค้างอยู่อย่างนั้นนะ โคตรเสียดายเลย เหนื่อยทำเหนื่อยแล้วก็ไม่ได้งานเนาะ เนี่ย คือถ้าไม่อยากให้ประเทศไทยอ่ะนะ หรือว่าถ้ามึงอยากให้ประเทศไทยเป็นเหมือนประเทศเนปาลอ่ะ มึงก็บังคับจิตใจประชาชนเยอะๆ บีบไป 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 รัฐธรรมนูญดีอยู่แล้วปี 60 มันก็จะแก้ มึงจะเอาคนที่แบบโดนแบนการเมืองไป10 ปีหรือตลอดชีวิต มึงจะให้เขามาเล่นอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ มึงทำไป แล้วมันจะเหมือนประเทศเนปาล แล้วมันจะร้ายแรงกว่าด้วยนะ แต่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือทหารก็คงไม่เอาระดับปืนใหญ่มายิงประชาชนที่ประท้วงหรอกนะ ประเทศเนปาลเนี่ย ไอ้พวกรัฐมนตรีเป็นไง วิ่งออกมา เหลือเกงในตัวเดียว อ้วนๆ เขาก็ไม่ได้ว่าจะตีนะ เขาก็ไม่ได้มีไม้ที่จะไปตีทุบอะไร อาจจะมีหินขว้างบ้างอะไรบ้างใช่ไหม มันโดดลงมาจากไอ้ตรงสะพานตรงนั้นน่ะ แล้วก็มีดงป่าหญ้าใช่ไหม แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นในแม่น้ำละ บางคนก็วิ่งไปตามแม่น้ำ แล้วเหมือนมันหมดสติมันนั่นอยู่ตรงป่าหญ้าตรงนั้นน่ะ แล้วก็มีแบบโปรยเงินมาเกาะเชือกหนีเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยนะ มึงเก่งเนาะสงสัยมึงเป็นทหารเก่าอ่ะ ไม่ตกเครื่องบินตายเหมือนมิชัยบัญชา เฮ้ยมันเกาะเชือกไปแสดงว่าที่เชือกอาจจะมีรัดตัวนะอาจจะรัดตัวไม่ใช่เกาะเฉยๆหรอกน่าจะมีรัดตัวแล้วก็โหนเชือกคือโหน3คนกันมัดแบบนี้น่าจะเป็นทหารมัด3ตัวบินหนีไป3คนนะแล้วก็โปรยเงินมาเพื่อที่ คือโปรยเงินเหมือนประมาณว่า ให้ประชาชนเก็บเงินตรงนั้นอะเพื่อที่ได้หยุดการที่จะวิ่งเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีรัฐมนตรีก็วิ่งออกมามันก็ซัด คือถ้ามันลุมจริงๆมันลุมกระทุบตายจริงๆมันลุมแล้วพอวิ่งไปบางคนก็กระโดดถีบบ้างอะไรบ้างเพราะอันนี้เป็นGen Z หรือ Gen Z ปะ มันจะมี Gen Y Gen Z Gen Z ใช่ไหม เป็นเด็กรุ่นใหม่หมดเลย สาเหตุก็คือ รัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีอะไรของประเทศเนปาลเนี่ยมันมีอันจะกินลูกหลานใส่แบรนด์เนมหรูหรานะคะ แล้วก็ ประชาชนเนี่ยมันยากจนมันก็ยากจนมันบีบคั้นตลอดแล้ว มันบอกว่าอะไรนะรัฐมนตรีเนี่ย แม่งแบบปิด บอกแล้วอย่าเล่นกับโลกโซเชียลอย่าเล่นกับระบบนะมันไปปิดแพลตฟอร์มเขาหมดเลยแล้วมันแบบเอาอย่างสมมติเราเนี่ยปิดไลน์ปิด X นะ ปิด TikTok ปิด YouTube ปิด Facebook คือไม่ให้มึงเล่นจะปิดหูปิดตาประชาชนอย่างเงี้ยเขาก็ลุกฮือดิแล้วไม่ใช่คนแก่เลยนะ มีแต่รุ่นทั้งนั้นเลยแล้วแบบโอ้โห กลายเป็นแบบ ก็คือ จลาจลปล้นเมืองเลยทหารออกมาเคอร์ฟิว ก็ตอนนี้ ก็ขณะ คือพวกมึงอ่ะมันเป็นอย่างนี้พอเวลาประชาชนเขาบอกอย่างนี้ได้คืบเอาศอกได้ศอกเอาวานะ พอเขาทนไม่ไหวปุ๊บ ลุกแบบเขาเรียกว่าจลาจลกลางเมืองนะ บอกว่าไง ยอมลาออกแล้ว ไอ้ผู้นำเนปาลยอมลาออกแล้วแล้วก็ยอมมาเปิดแพลตฟอร์มให้หมดแล้ว มึงมันไม่ทันแล้ว ม็อบมันไปถึงไหนเขาไม่หยุดแล้วความบ้าคลั่งของคนน่ะ อันนี้ก็เช่นกันมึงอย่ามาดูถูกอ่ะมันก็ไม่ต่างจาก ที่ คือไทยไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดนะไทยมันเกิดมาแล้วนะยุคเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองนะแต่อันนั้นมันเอาใจอีกอย่างนึงนะอย่าง กรณียิ่งลักษณ์นี่ ทางเป่านกหวีดเขาก็ไม่ได้ว่ารุนแรงนะ แต่มันก็เป็นกำลังคนมหาศาลเพียงแต่ว่า มีไม่ใช่วัยรุ่นเนาะไม่ใช่วัยรุ่นอย่างของเนปาลแบบไม่ได้ใช้อารมณ์ไม่ได้ทำไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้เผาบ้านเผาเมืองไม่ได้ทำลายสินทรัพย์ของประเทศไทยนะไม่ใช่แผ่นดินเพื่อที่จะเรียกร้องให้นายกออกไม่ออกแต่ก็มีการเกิดการตายเห็นไหมก็มีปืน มายิงมาอะไรเหมือนจะพยายามยิงม็อบ เห็นไหมจนกลายเป็นตำรวจทหารต้องมาช่วยประชาชนน่ะไม่ใช่มาฆ่าประชาชน นะมันต่างกันจะอันนี้เขาก็เคอร์ฟิว ก็มีตายไปหลายคนอยู่นะเนปาลอ่ะ บาดเจ็บเยอะ คือจำนวนคนมันเยอะ เรายังจำ feel ของ ยูทูบเบอร์ รุ่นน้องๆเด็กๆเนาะ เนปาลนี่หลายประเทศอยู่นะไอ้หลายหลายช่องอยู่นะว่าจะเป็นพี่กระพลอยไหม แล้วก็เป็น backpacker ใช่ไหม หลายท่านอยู่นะที่ไปแบบ กาดมันดุอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะไปถ่ายอะไรตรงเนี้ย แต่ทำไมมันเป็นอย่างนั้นไปได้เพราะอะไรอ่ะเพราะมันบีบคั้นเขาอ่ะนะ แล้วอันนี้ไม่ใช่แบบมันก็อดอยากพออยู่แล้วไหมไอ้ที่จนก็จนแล้วที่กระเผาโรงแรมฮิลตันเพิ่งจะสร้างเสร็จ เปิดบริการได้แค่1 ปีเอง ใหญ่โตมโหฬารใหญ่กว่าแถวนั้นแถวตึกเยอะแยะมากนะ ก็เผาทิ้งเรียบ เพราะว่าอะไรเขาคิดว่าไอ้พวกลูกนักการเมืองไอ้พวกการเมืองเป็นหุ้นส่วนอยู่ โอ้ย อันนี้ก็เหมือนกัน เราก็คิดว่าเราจะพูดคนเดียวไม่ใช่นะแม้กระทั่ง ท่านรังสีก็ยังพูดแล้วว่าให้ดูตัวอย่างประเทศเนปาลไว้นะการบีบคั้นประชาชนเนี่ย คือไม่ใช่ประชาชนเขาจะไม่ได้รู้เหมือนสมัยก่อนนะจะไปหลอกไปไอ้นี่เขาไม่ได้ แอดไม่แน่ใจว่าภาพทหารขึ้นมันไม่ค่อยไอ้นี่เปล่าวะ ก็ ทุกเรื่องแหละ คนเราถ้ามันบีบคั้นกันมากๆอะทุกเรื่องแหละ นะ สักวันก็ต้องระเบิดไม่ว่าจะเรื่องการเมืองเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเรื่องการงานเรื่องเพื่อนฝูงนะ หรือว่าการเม้นแบบว่าหาเรื่องเราอย่างเงี้ยเราอาจจะมองปล่อยผ่านปล่อยผ่านพอหลายๆเม้นหลายเม้นเข้าเราก็ต้องระเบิดใช่ไหมเราก็ต้องพูดเหมือนกัน มันมีขีดจำกัดอะความอดทนของมนุษย์อะ เอ๊ะ เสียงมันยังมีอยู่ไหมเนี่ย ดูมันนิ่งๆแปลกๆ คือ พอมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เอาคืนไม่ได้หรอกมันเผา โรงเรียนโรงพยาบาล สำนักงานที่ประชุมสภาอะไรหมดเลยนะไม่เหลือ มันหมุนไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ แหมลำบากจังเลยเนาะ เมื่อวานนี้ก็หมุนไม่แน่ใจเพราะว่า ลองเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อย่างชาวบ้านที่อยู่ชายแดนหนองจานหรืออะไรก็แล้วแต่หลายๆจังหวัดเขาก็พูดเลยว่า เรื่องปากท้องอะไรเนี่ยเขาไม่ได้กลัวจะอดจะอยากหรอกคนชายแดนน่ะ เขาบอกว่าเขาไปจับกบจับเขียดไปหาอะไรกินก็ได้ ไม่ต้องไปถึงแนวชายแดนป่าติดเขมรด้วย แต่ว่าเขาอยากให้จัดการไอ้ชายแดนนี้ให้เสร็จก่อน เออ ฮะ โอเคเดี๋ยวแอดเช็คเสียงแอดก็นึกว่าเสียงมันไม่มา ไป คือ เขาก็บอกแล้วไม่ต้องประชุมแล้วตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น เสเบิร์ตแล้วก็